กันจังไหน
รูปก็สิออกมา
Con này này,ไปเลยcon này hợp đi nè.
นะ
Con bên cáo này
กล้วยงามบ่
nè.
นี่ควายงามมาเห็นป่ะ
เบิ่งให้บ่
เวียดก็เรียกไอ้ตัวงามมาสั่น
เวียดนามมื้อนี้
เนาะ
เวียดบ่มีของ
บ่
เวียดก็บ่ได้
บ่ได้หยังเลย
บ่ได้ตัวไผก็ได้
เรียกเอาเนาะ
บ่มีตัว
ได้สี่ตัวบ่
ครับ
อืมพ่อบ่ละสี่ตัว
เต็มแล้วเต็ม
เต็มรถ
เท่าหา
โอ้เต็มรถเหรอ
เดี๋ยวบานนี่ยี่สิบโต
โอ้ยี่สิบตัว
วันนี้มันตาม
โอ้มือนี่ขามเลย ข้อข้อเที่ยวแล้วว่าสันยี่สิบตัวแล้วว่าสันรถนึง หอยเวียดนามมีแต่ตัวใหญ่ๆพระเจ้ากำลังขึ้นโอ้ เขาโค้งๆว่ามีเนาะ กล้วยตู่ เขากรอบ มีแต่แม่เฮ้ย
ค่อยแม่ค่อยแม่
แม่ จักบาทเลยแม่อีกกรอบ
สามหมื่นสี่
โอ้สามหมื่นพี่น้องสามหมื่นสี่พัน เขาคือคักเลยวะ เขา
เต็มหมด
เขากล่อม เต็มรถเลยตัวเลยเนาะว่าท่านได้เต็มเนาะข้างในยังว่างอยู่
บอมัน ค่อยมันเต็มดีไทยนะ
บ่ โอ้ค่อยเป็นไง ซ้ำนี่จะได้สามหมื่นบ่ติ ส่งหนาลุ่นพุ่นเด้พี่น้องจะได้สามหมื่น บ่
พวกออกมาตอนพ่อตายแล้วใช่บ้าน
ก็ตายแล้วติ ตัวละก็สามหมื่นบ่ตัวอยู่ท้ายนั่นเนาะ สามหมื่นเท่าไหร่ตัวนี้
จักเท่าไรพูดตัว
สามหมื่นเท่ากันล่ะตัวก็ได้ ที่โตอ้วน เต็มรถเลยพี่น้องหอยเวียดนาม กำลังขนขึ้นอยู่ ใกล้สิเต็มรถข้างนอกเขาจะเอาไปมันมีรถพ่วงข้างนอกก็เต็มพ่วงอะดิ เขาเจ้ามายัดเอาเป็นพ่วงขอบคุณขั้นหนึ่งพูนกำลังขนขึ้นอยู่ เวียดนามมีสองเจ้า เจ้านี่ก็ได้หลายตัวแล้วนี่เจ้านี่ก็ได้ ทั้งวัวทั้งควายคือกันละเจ้านี่ก็ได้ นี่ก็เวียดนามพี่น้อง กำลังขึ้นอยู่นี่ เวียดนามเขาจะเอามาซื้ออยู่ข้างพี่ทั้งเงิน ใช่เขาเจ้าแก่มาให้หลายตัวนี่ขึ้นให้เวียดเบิดแล้วนี่ นี่แม่นเบิดพี่น้องเขานี่เวียดมาซื้อไว้ รอขึ้นรถอยู่ รอถ้าขึ้นรถ อันนี้เวียด มันมีหลายเจ้าพี่น้องอันนี้เวียดเจ้าหนึ่งเจ้าทั้งอันวัยรุ่นนี่พี่น้อง เขากำลังลำเลียงขึ้นอยู่ เขามาซื้อประจำละเวียดก็ได้มาซื้อตลอด นี่เวียดจูหนึ่งพี่น้องอันนี้ จูเวียด เป็นคนวัยรุ่นซื้อทั้งนี้พี่น้องสิพาไปเบิ่งอีกจูหนึ่งเวียดองค์ว่าองค์เฮ้ยองค์เนียบมันนี่เขาจะเอามาซื้อทั้งพี่อันนี้เวียดอายุมีอายุจังหน่อย เขาเจ้าก็มาซื้อเอาทั้งวัวทั้งควายคือกันล่ะนี่ก็ได้ โอ้ยเต็มใกล้จะเต็มกล้องแล้วควายก็ได้ คนนี้เอาทั้งวัวทั้งควาย ทั้งงัวทั้งควายเวียดนาม มาซื้อ มีทั้งงัวทั้งควาย งัวก็เอาตัวใหญ่ๆควายก็เอาตัวใหญ่ๆพี่น้องหอยเวียดนาม บ่ได้เอาตัวน้อยเด้ แต่ว่าควายสิเบิดก็บ่เบิดจักเที่ย แฮงหลายมาเรื่อย ขายให้เวียดมัน คือเอาเมื่อ คือปล่อยเขาเอาเมื่อคือบ่ซื้อ บ่ได้ราคากัน
โอเคไปก็โอเคมาก็เสียน้ำมันน้ำเชียว
เอาเงินเอาเงินติอย่าเอาเมื่อมันได้เกี่ยวหญ้าเนาะ เอาเงินเมื่อซื้อตัวใหม่มา
ขายเลยขายขายเอาเงินซื้อตัวใหม่เลย เอ้ยเออด่ามันเหอะขายไปเหอะขายออกไปเหอะ
เอิ้นขึ้น เพิ่นให้จักบาทล่ะราคามัน
สามพันหัว
เศร้าสาม โอ้สามสาม
มันชะมันไม่ต้องต่อเป็นแบบนั้นแล้วชาวชีชิดเห็นไหม ชาวชะมาชะมันชะมาเขาจานแล้ว ขายขายไม่เอาเงินเมื่อ
เอาเงินเมื่อแล้วว่ะสามหมื่นสามเหรอขึ้น
ขายขายดูคนท้าที่ไหน ชะมันชะ
สามหมื่นสาม อุ้ยตายตาย สามหมื่นสามเช็ดเช็ด <laughs> เอาใบขึ้นรถเลย สามหมื่นสามพันเขาเจ้าให้เวียดให้
สามหมื่นสี่ไป
บ่สามหมื่นสามสามหมื่นสาม
ค่ากันอยู่พันหนึ่ง สามสี่ลุกก็ลุกเพิ่นว่า ร่างเงินแม่ลูกก็เอา จำเป็นก็ได้ขายให้เขาคือเก่าพี่น้องสามหมื่นสามพัน มันอยู่ทาเขาเจ้าเด้ นี่แหละพี่น้องเขาเจ้าเลือกได้ เป็นจังไดเนาะเฮาจะไปขายใส่ มันบ่มีคนซื้อ พอสุดท้ายแล้วก็ขายคือเก่านั่นแหล้ว สุดท้ายแล้วก็จบอยู่เวียดคือเก่าพี่น้อง ฟังนี่เอาแต่ควายเวียดฟังนี่ ว่ามันแล้วฝนมาว่าสิดีบ่ดียังสุดลงคือเก่าราคาพี่น้อง ได้ดีมันเวียดนามพี่น้องเอ้ยได้ดีมันเวียดนามเขาเจ้ามาบ่ได้เลี้ยงบ่ได้เจีย เขาเจ้ามาซื้อเอาซื้อเอาโลด เนี่ยพุ่นนะ เพิ่นจะขายสามหมื่นสี่เขาก็บ่ซื้อเขาซื้อสามหมื่นสาม ได้ดีมันเวียดนามพุ่นแล้ว เฮ็ดจังไดเฮามันบ่มีหม้องไปเด้ สุดท้ายแล้วก็เอาคือเก่าแล้วเวียดนามเต็มคือเก่า <laughs> อ่าเต็ม นี่พี่น้องเต็มรถพอว่า เต็มทั้งงัวทั้งควายทั้งสองคันเวียดก็ได้ เรื่องนอกก็มีอยู่คันหนึ่งรถพ่วงเขาเจ้าแค่ไปแต่เด็กคุณเต็มคือกันนั่นก็ได้ อ่ะสุดสุดท้ายมาจบอยู่เวียดคือเก่าพี่น้อง เวียดลักเอาเนาะ พี่น้อยงามๆนะพี่
มันเอาตัวงามๆไปล่ะ
โอ้สุดท้ายพี่น้อง จบอยู่เวียด
เพิ่นว่าสิเอาไปเที่ยวนอกว่าซั่น
บ่ไปเมืองเมืองเวียดนามพุ่นเนาะ มันบ่ได้ขายก็สุดท้ายก็มอบให้เวียดคือเก่าพี่น้อง เฮ็ดจังไดของ มันมีหม่องไปได้ในห้อยก็ได้ ก็ได้อาศัยห้อยเวียดนี่ล่ะพอได้แก่อยู่พี่ในห้อยพี่น้องเขาซื้อเขาขายเด้ ผู้เลี้ยงก็ ขายให้ในห้อยในห้อยก็มาขายส่งเวียดต่อ สามทอดพุ่นพี่น้อง เขาเจ้าก็สิเมื่อของเขาเจ้าละบัดเตรียมรถแล้วขึ้นเบิดละพี่น้องเขาจะออกเมื่อได้บัด